อัปเดตเรื่องราวของบ้านกกกอกกันสักหน่อยครับทุกท่านตอนนี้ก็มีประเด็นร้อนนะครับผมร้อนมากๆครับช่วงนี้นะครับผมทำไมมันทะเลาะกันมั่วซั่วกันไปหมดนะ เออผมก็ไม่ได้อยู่เคียงข้างฝั่งไหนนะต้องบอกอย่างนี้นะครับเออผมก็ขอเล่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นแล้วกันว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นผมก็งงใครที่ติดตามทุกช่องอะนะช่วยคอมเมนต์บอกจอนนี่หน่อยแล้วกันมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เนี่ยก่อนหน้านี้นะย้อนกลับไปก่อนนะย้อนไปก่อนก่อนที่จะเอาเรื่องราวในคนของคนในหมู่บ้านกกอกนะครับ อ่ะมันก็จะมีเรื่องของแม่แหลมแม่แม่น้องนะครับผมทนายนักร้องนะครับเออ นะแต่ นะก็มีประเด็น วนกันอยู่นี่แหละนะครับเมื่อก่อนแม่แหลมแกก็ไม่ได้มีประเด็นอะไรกับใครเท่าไหร่นะไม่ค่อยเข้ามาใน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 แนวนี้เท่าไหร่นะ เพิ่งจะมันมันเริ่มเรื่องอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่เอาเอางี้คือแม่แหลมเนี่ยเมื่อก่อนแกก็เคยอยู่ฝั่งแม่น้องนะครับผม เออ เคยอยู่ฝั่งแม่น้องคือใครได้เข้าไปใกล้ชิดกับแม่น้องอ่ะแปลว่าอยู่ฝั่งแม่น้องแต่ผมไม่เคยไปไปผมไม่เคยไปใกล้ชิดกับแม่น้องนะผมก็เลยแบบไม่เคยไปไปอยู่ฝั่งแม่น้อง นะครับผมอันนี้ต้องพูดกันไปตามตรงนะแต่ว่าผมอ่ะเคียงข้างน้องชมพู่นะครับผมผมก็อยากเห็นความเป็นธรรมเกิดขึ้นกับน้องชมพู่แค่นั้นแต่ตอนที่ผมนำเสนอข่าวนะครับในช่วงที่ผ่านมาอืม แต่ทีนี้นะครับมันก็หลายคนนะคนที่แบบไปอยู่ข้างแม่น้องเนี่ยก็แตกออกมาก็เยอะนะเยอะอยู่เหมือนกัน นะครับอันทีนี้ย้อนกลับมาทนายนักร้องนะครับผมเออทนายนักร้องของเรานะ เขาก็แบบเออไปร้องทางอ่าเรือนจำใช่ปะล่ะเออไปร้องที่ทางอ่า ป้าแตนเนี่ยเขาอ่าไปเยี่ยมไปเยี่ยม ลุงพลอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เป็นประเด็นแล้วทีนี้ทางป้าแตนเขาก็จะ ฟ้องกลับเขาจะร้องกลับของเขาอะนะ เออ ก็ก็เงียบลงก็ซาลงแล้วนะประเด็นนี้ก็เงียบลงก็ซาลง ทีนี้นะครับผมมันก็มียูทูบเบอร์สายลุงพลใช่ไหมครับผมที่แบบไปร้อง แม่น้องเรื่อง เอ่อที่ดินเรื่อง ป่าสงวนนะครับผม หรือที่แบบไปทำกินแบบสวมสิทธิ์อะไรอย่างเงี้ย นะครับจนแบบมีเรื่องฟ้องร้องจนศาลไป นัดฟังคำสั่งนะครับผมแม่น้องก็ไปก็มีบทลงโทษออกมาเสียค่าปงค่าปรับไปค่าเสียหายก็ว่าไปใช่ไหมล่ะรวมๆแล้วประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ที่เสียไป ในวันนั้น นะครับอ่ะต่อมาก็ ว่ามีการ ร้องละเมิดศาลนะครับผมแม่น้องก็จะไปร้องละเมิดศาลกับไอ้ยูทูบเบอร์คนนั้นนะครับเพราะว่าออกมาพูดนู่นนี่นั่นเลยอย่างเงี้ย เออ ก็ ยังเงียบไปอยู่เหมือนกันนะครับแต่มาวันนี้นะครับผม มาวันนี้เนี่ยก็มีประเด็นใหม่เข้ามาครับ ประเด็นใหม่เข้ามา ผมก็งงว่าแม่แหลมคือก็ไม่เคยเห็นแกไปทะเลาะกับใครหรือไปมีปัญหากับใครนั้นที่ผ่านมานะ เรื่องเหมือนแม่แหลมเองก็เราจะรู้จักกับ ทนายนักร้องเป็นอย่างดีแล้วช่วงที่ผ่านมาก็รู้จักกันหมดนะครับผมที่ผ่านมานะ เออ คือผมอ่ะรู้จักกับทุกคนนะแต่ว่า คือผมก็แบบมันก็ไม่ได้หนักปัดขนาดนี้นะเออทีนี้เห็นว่าเหมือนจะมีปัญหาทาง ทนายนักร้องเหมือนจะมาร้องทางนี้ด้วยนะครับผมหรือจะฟ้องหรือจะร้องไงไม่รู้เนี่ยต้อง ไปชี้แจงอะไรกันที่สถานีตำรวจผมก็ฟังมานะฟังมา ฟังแบบไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกนะเพราะว่าเราไม่ได้ไปตั้งใจว่าเออเขาทะเลาะกันประเด็นไหนอะไรยังไงแน่แต่ที่รู้ๆคือมันเกี่ยวกับที่ดิน นะครับเออที่ดินที่ทำกินที่ ที่เกี่ยวกับพื้นที่ป่าเนี่ยนะครับผมอยู่ในหมู่บ้านกกอกเนี่ยนะครับถ้าเป็นแบบนี้มันจะมันจะบานนะมันจะบานไปมันจะลามนะ ถ้าไม่หยุดนะ เออ เพราะแม่น้องโดนก่อนใช่ไหมฮะอ่ะคนในหมู่บ้านก็จะมาโดนตาม นะครับ ตอนนี้น่าจะหลอนกันหมดนะตอนนี้ใครที่แบบทำกินใกล้พื้นที่ป่าต้องต้องเตรียมตัวแล้วนะครับต้องไหวตัวแล้วนะ เออ ดูทรงแล้วแบบมันจะมันจะไปเรื่อยนะครับผม ผมก็ไม่เห็นด้วยนะที่ คนข้างนอกนะครับผมไปทะเลาะกับคนในหมู่บ้านกกอก นะครับก็ก็ไม่สมควรนะ แม้มันจะหมดคอนเทนต์แล้วนี่ผมว่ามันก็ไม่ควรที่จะไปหาเรื่องกันหรือไปทะเลาะอะไรกันผมว่ามันควร ควรปล่อยเขาได้แล้วนะครับผมบ้านกกอกนี่ ให้ชาวบ้านเขากลับไปอยู่สภาพเดิมอ่ะนึกออกไหม เออให้เขาอยู่ขับจะอยู่สภาพเดิมอ่ะดีแล้ว นะครับ เออจะรู้สึกว่ามันมันวุ่นวายขึ้นนะครับคนก็ติดตามเยอะนะคนก็เชียร์เยอะผมก็ไปดูอยู่อ่ะทางทนายนักร้องเขาไลฟ์สดคนก็กดไลค์ เจ็ดร้อยนะอืมยอดวิวก็ถือว่าเยอะพอสมควรก็คนก็ยังแห่เชียร์อยู่เหมือนกันนะครับอ่าเพราะ กลุ่มที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทางฝั่งลุงพลนี่ก็จะก็จะไปทางช่องนี้อยู่แล้วเพราะเขาก็ชัดเจนนะนะแบบตรงข้ามชัดเจน นะครับของทางแม่น้องก็เหมือนกัน แต่ว่าของทางแม่แหลมเนี่ยแกอยู่ฝั่งไหนตอนนี้ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ ไม่เห็นแกพูดประเด็นกกอกสักเท่าไหร่ก็เห็นแกพูดแบบ มาล้อมมาแหลมไปนะครับผมมายอมมายำไปนะภาษาอีสานมายอมมายำ นะครับ เออแต่ผมก็ เปิดฟังบ้างที่แกพูดนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟังประจำอืม แต่ก็แต่ก็ไม่ไม่รู้ว่า เอ่อ แต่คิดว่าแกคง แกคงไม่ได้ย้ายข้างไปอยู่ฝั่งลุงพลหรอกมั้งหรือยังไง นะครับอืมทำไมแบบไปทะเลาะกับทางทนายนักร้องได้ นะครับ เอ่อกับแม่น้องทะเลาะหรือเปล่าผมไม่ทราบนะอันนี้นะ ล่าสุดนี้ทะเลาะอะไรกันหรือเปล่า อืมแต่ว่าก็น่าเป็นห่วงบ้านกกอกนี่แหละครับทุกท่าน ก็ไม่รู้ว่าใครจะติดคุกนะ อนาคตเนี่ยนะผมว่า เดี๋ยวพลาดมาเนี่ยมีติดคุกแล้วเนี่ยผมว่านะ อืม เพราะว่า ที่ดินนะครับของของคนบ้านกกอกเนี่ยมันก็ติดกับที่ป่าสงวนแล้ว เออไม่รู้ว่าใครจะโดนอีกแต่คงแต่ถ้ามีเงินประกันตัวก็คงไม่ติดหรอกนะครับผมแต่ถ้าใครไม่มีเงินนี่เนี่ยซวย นะครับแต่ถ้าใครที่เป็นยูทูบเบอร์อยู่แล้วอ่ะมี เอฟ ซี ช่วยเหลือโอเคก็ถือว่าโชคดีไป นะครับอืมก็ถือว่าโชคดีไป อย่างผมนี่ผมก็เกือบเหมือนกันนะก็เกือบเหมือนกันเออแต่เราก็หาทุกวิถีทางอ่ะ ประกันตัวสู้ในชั้นอุทธรณ์ นะครับเรื่องไม่เป็นเรื่องอะนะ <laughs> นี่อีกหน่อยจะเดินทางไปส่งไปยื่นอุทธรณ์ให้ทนายเขียนให้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็รอไปยื่น นะก็น่าจะไปปลายเดือนนี้ผมก็ไปจะไปปลายเดือนนี้ นะครับ นี่แหละครับก็ เห็นแล้วแบบโอ้โหนะดีนะผมแบบว่า ออกมานานแล้วผมออกมาเป็นปีจะสองปีอะนะผมจะจำไม่ได้อะนานมาก ออกมาจากความวุ่นวายนะ ออกมาจากความวุ่นวายนี้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยก็หลวมตัวเข้าไปทะเลาะกับช่องนั้นช่องนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้เราเราคิดได้แล้วเรารู้แล้วว่ามันเป็นคอนเทนต์แบบไหนยังไงนะคือเราเข้าใจแล้วเรา เราออกดีกว่าเพราะว่าบางคนก็หากินกับ การด่ากันการใส่ร้ายกัน หรือการฟ้องร้องกันอะไรอย่างเงี้ยบางคนนะนี่ผมไม่ได้ไปเอ่ยชื่อใครนะ แต่บางคนก็หากินแบบนี้จริงๆยูทูบเบอร์บางช่องนะครับ แต่ผมก็คงไม่ไปเตือนอะไรแล้วนะผมพอแล้วนะไม่เตือนนะคือแต่ผมพูด ลอยๆเฉยๆนะครับไม่ได้ไปเจาะจงหรือไม่ได้ไปว่าอะไรใครแต่ว่าเล่าให้ฟังว่ามันมันมีแบบนี้กัน นะครับผมเออ นะก็ แล้วแต่ทุกท่านจะพิจารณาเอานะผมก็พูดเป็นภาพรวมให้ฟัง อืมอย่างไรก็ตามผมก็อยากเห็นความเป็นธรรมเกิดขึ้นให้ให้กับคดีน้องชมพู่ให้กับตัวน้องชมพู่เหมือนกัน นะครับแต่เพียงแค่ว่าเราไม่อยากจะไปอวยใครแล้วก็แบบไปเชียร์ใครเกินหน้าเกินตาแล้วแบบมีการทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย จริงๆอ่ะผมเข้ามาในจุดนี้ผมก็จริงใจนะจริงใจกับกับทุกคนที่ผมรู้จักอะนะแต่ว่าเราไม่ได้รับความจริงใจตอบกลับมา บางคนก็จะกลัวว่าเราไปเกาะแสงเขา บางคนนะครับผมอ่าก็แบบไม่ให้ค่าเราอะไรอย่างเงี้ย เออ บางคนก็เอาเปรียบเรา บางคนก็หลอกใช้เรา นะเจอสารพัดครับ แต่ เอฟ ซี เป็นน้องประชาชนที่ติดตามอ่ะไม่ได้ไม่ได้เจอไม่ได้สัมผัสก็ อาจจะไม่เข้าใจแต่ว่า อาจจะติดตามด้วยความชอบความไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเป็นหลักอันนี้ผมก็เข้าใจนะไม่ใช่ว่าไม่เข้าใจนะครับแต่ผมแน่นอนว่าผมยืนยันตรงนี้ว่า ผมพูดเสมอผมไม่ไปทะเลาะกับช่องไหนแน่นอนนะครับเป็นการส่วนตัวไม่ไม่ไม่ทำนะแน่นอน แต่ว่าผมจะขอพูดในมุมของผมเฉยๆเออประเด็นนั้นประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ยก็วิเคราะห์วิแคะกันไป เอฟ ซี ชอบฝั่งลุงพลก็ไปเชียร์ฝั่งลุงพล เอฟ ซี ชอบฝั่งแม่น้องก็ไปเชียร์ฝั่งแม่น้องก็แล้วแต่ตรงนั้น นะครับอืม แต่ผมแค่อยากอยากให้ทุกท่านมีสติสักนิดนึงว่าเออ บางเรื่องนะครับผมมัน เราก็อย่าไปเชียร์ ให้เขาแบบหลงผิดอะไรอย่างเงี้ย นะครับบางคนนะนะต้องใช้คำว่าบางคนนะบางเรื่องนะครับเราเราต้องเราต้องไปห้ามปรามอ่ะนะ ไปห้ามช่วยกันเอออุ้ยเรื่องนี้มันไม่ควรเล่นไม่ควรทำก็อย่าเลยอะไรเงี้ยไปไปเม้นแบบนี้ดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบไม่ไม่วุ่นวาย นะครับเออก็ก็ประมาณนี้นะทุกท่าน อันนี้ผมฝากเตือนสักนิดนึงแล้วกัน นะครับเรื่องที่แบบมันเกิดขึ้นในหมู่บ้านเนี่ยผมว่ามันควรห้ามกันกันได้แล้วนะครับผม เออ ไม่งั้นก็ดูเดือดร้อนกัน ยาวแน่คนที่แบบไม่รู้อีโหน่อีเหน่ก็ซวยไปด้วย <laughs> โดนหางเลขอะไรประมาณนี้ อืมโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปต่อไปสวัสดีครับ